คุณเชื่อในการทำความดีมากแค่ไหน สำหรับผม ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทุกความดีที่ได้ทำ ต่อให้ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงมากขึ้น หรือไม่ได้รับอะไรจากมันเลยก็ตาม อย่างน้อย ก็ทำให้ผมได้รู้ว่า ความช่วยเหลือและการแบ่งปัน สิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมา พร้อมกับคำว่าความสุข
ยี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยน้องทำไรอ่ะ
เปล่าครับผมไม่ทำอะไร
เอ็งหยิบตังค์ที่น้องคนนั้นทำตกไว้เปล่า
ไม่ครับผมไม่เอาไปครับ
จริงปะเนี่ยเมื่อกี้พี่เห็นเอ็งหยิบจริงนะ
ผมไม่ได้หยิบครับ
เฮ้ย ทำอย่ามาโกหกอย่างนี้ เดี๋ยวพี่จะไปขอครูดูกล้องวงจรปิดนะถ้าเอ็งไม่ยอมรับอย่างเงี้ย
โอเคครับผมขอตัวไปเลย
เออดีมาก
เดี๋ยวบอกไปแล้วครับ
เออที่หลังอย่าทำอีกนะ
ครับ
น้องน้อง น้องเมื่อกี้ทำเงินหล่นหรือเปล่าตอนไปซื้อของเมื่อกี้
อ๋อใช่ค่ะ
นี่ครับ ครับคุณครูครับครูเดี๋ยวผมช่วยยกไหมครับคุณยกไปไหนครับเนี่ย
อืมขอบคุณครับ
ยกเยอะเลย ครับ
ตรงนี้เลย มาเลยครับ มาตรงนี้เลยค่ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะลูกเก่งมาก
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยมึงติดวิศวะว่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะโอ้โห
มึงแม่งโคตรเก่งเลยเพื่อน
มหาลัยกรุงเทพด้วยเหรอ จริงปะเนี่ย ดีดีเว้ยเฮ้ยขับรถได้ดี เออ ทำไงดีวะเนี่ย กลับบ้าน
บอกพ่อแม่ยังไงดีวะเนี่ย ไปบอกแล้วก็คงไม่ได้เรียนหรอกมั้ง เฮ้ย
เอ้าเอกวีลูก ได้ข่าวว่าติดวิศวะเหรอ ดีใจด้วยนะเก่งมาก
เออ ผมคงไม่ได้เรียนหรอกครับคุณครู เพราะที่บ้าน ไม่ค่อยจะมีตังค์เท่าไหร่ครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
ครับฮัลโหลครับคุณครู ว่าไงนะครับ ผมผมจะได้เรียนต่อเหรอครับ อ๋อ ครับครับผมครับ ขอบขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับ ได้ครับได้ครับ
ท้ายที่สุดนั้น ความดี ก็สร้างความสุขให้กับผมได้จริงๆ